เวลา 9:26 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมพลาธิการทหารบกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทอดพระเนตรโครงการทหารพันธุ์ดีที่กรมพลาธิการทหารบกน้อมนำพระราชดำริการปลูกผักปลอดภัยไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งอาหารที่ยั่งยืนเริ่มดำเนินงานเมื่อปี 2562 ใช้พื้นที่แผนกส่งกำลังเสบียงกองเกียรติกายกรมพลาธิการทหารบก โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆอาทิการเลี้ยงปลานิลจิตรลดาที่พระราชทานแก่โครงการทดลองเลี้ยงในบ่อธรรมชาติปัจจุบันปลานิลจิตรลดามีอายุ 10 เดือนเตรียมจับเพื่อจำหน่ายและแปรรูปเป็นปลาร้าปลานิลเพื่อเพิ่มมูลค่า แปลงสวนแห่งการเรียนรู้ออกแบบเพื่อให้นักเรียนและประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้ใช้พืชผักสมุนไพรที่ปลูกตกแต่งเป็นแปลงสวยงามมีป้ายบอกชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษ การปลูกและประโยชน์เช่นตั้งโอช่วยต้านเซลล์มะเร็ง การปลูกผักถวายสำหรับทำผักดองวังสะปทุมปัจจุบันมีสมาชิก 49 คนปลูกผัก 5 ชนิดได้แก่ข้าวโพดอ่อนแตงกวาญี่ปุ่นแตงไทยอ่อนแครอทและโรสแมรี่ ในช่วงงานกาชาดที่ผ่านมาสมาชิกจะนำผลผลิตเข้าส่งวังสะปทุมช่วยทำความสะอาดและหั่นผักก่อนบรรจุลงขวดโหลเป็นผักดองวังสะปทุมสูตรพระราชทาน พร้อมกันนี้ทรงทำผักดองสูตรอีสานใช้ผักกาดเขียวปลีและต้นหอมเป็นวัตถุดิบหลักใช้น้ำสาวข้าวและเกลือป่นเป็นส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนบรรจุลงในขวดโหลพักไว้ในอุณหภูมิปกติประมาณ 3 วันจึงรับประทานได้ ปัจจุบันกรมพลาธิการทหารบกมุ่งมั่นผลิตทหารพันธุ์ดีซึ่งเป็นทหารกองประจำการให้มีความรู้ผ่านการฝึกอบรมการปลูกผักปลอดภัยจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ของมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เมื่อปลดประจำการแล้วกลับภูมิลำเนาและขยายผลออกสู่ประชาชน และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้นำผลผลิตไปจำหน่ายช่วยเหลือประชาชนรอบค่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาด และในปีที่ผ่านมาได้ผลิตเมล็ดพันธุ์ผัก 4 ชนิดคือบวบงูบวบเหลี่ยมมะเขือยาวและมะเขือเปราะเจ้าพระยาสำรองเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทาน สำหรับแปลงมะนาวพระราชทานพันธุ์แป้นพิจิตรได้รับพระราชทานกิ่งพันธุ์เมื่อปี 2563 ทดลองปลูกลงดินในบ่อซีเมนต์ขยายพันธุ์ด้วยวิธีตอนกิ่งสนับสนุนชุมชนรอบค่ายและกำลังพลที่สนใจนำไปขยายพันธุ์ต่อรวมถึงทดลองแปรรูปเป็นมะนาวดองเพื่อลดปัญหามะนาวล้นตลาด ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมในโครงการเดินตามรอยเท้าพ่อเกษตรอินทรีย์จัดตั้งขึ้นเพื่อสืบสานแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับโครงการทหารพันธุ์ดีทั้งนี้ได้รับพระราชทานต้นกล้าพริกไทยพันธุ์ซีลอนจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริในปี 2564 จำนวน 740 ต้น ปลูกโดยใช้หลักซีเมนต์ประคองต้นพริกไทยจำนวน 370 หลัก หลักละ 2 ต้น เมื่อเก็บผลผลิตได้จะน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อสนับสนุนการผลิตผักดองวังสะปทุม รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนสภากาชาดไทย จากนั้นทอดพระเนตรการเลี้ยงเป็ดกากีแคมเบลพันธุ์บางปะกงเพาะเลี้ยงเป็นรุ่นที่ 2 จำนวน 300 ตัว ไก่พื้นเมืองจำนวน 200 ตัว และไก่กระดูกดำซึ่งได้รับพระราชทานพ่อแม่พันธุ์ 25 ตัวเพื่อการขยายพันธุ์ ปัจจุบันมีไก่กระดูกดำรวม 105 ตัว นอกจากนี้กรมการสัตว์ทหารบกร่วมกับกรมพลาธิการทหารบกเพาะเลี้ยงหมูป่าปัจจุบันมีจำนวน 14 ตัว จากผลสำเร็จของการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีได้ขยายผลสู่ชุมชนตามโครงการชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยโดยพลทหารปลดประจำการและกำลังพลที่เกษียณอายุราชการได้นำองค์ความรู้ไปต่อยอดในพื้นที่ของตนเองจำนวน 20 นายได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูกเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในชุมชน และเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนยังได้ขยายผลสู่ประชาชนรอบค่ายตลอดจนโรงเรียนที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตำบลจันทึกรวม 4 โรงเรียนจัดทำโครงการโรงเรียนนี้มีรักปลูกผักกินเอง การดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกรมพลาธิการทหารบกได้รับการสนับสนุนจากกรมชลประทานก่อสร้างสถานีสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำจากลำตะคองขึ้นสู่บ่อพักน้ำพร้อมก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเพื่อใช้ในพื้นที่ประมาณ 120 ไร่พร้อมรองรับพื้นที่การเกษตรในอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรการเลี้ยงแพะพระราชทานพันธุ์แบล็กเบงกอลในปีที่ผ่านมามีลูกแพะเกิดใหม่ 19 ตัวได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อพระราชทานแก่ราษฎรในพื้นที่ ในการนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกรมพลาธิการทหารบก
ก็ขอ ชื่นชมแล้วก็คิดว่า ต่อไปเราจะทำประโยชน์ได้อีกเยอะแล้วก็ นอกจากการทำประโยชน์แบบนี้ ก็จะเป็นการสร้าง มิตรภาพ ในหมู่ ทหารด้วยกันคือในหมู่คนในหน่วยเดียวกันเพราะว่า ของพวกนี้ ทำคนเดียวก็ไม่ได้ต้องช่วยกันหลายๆคนกับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้าง ความสัมพันธ์ที่ดี กับ ชุมชนที่ เราจะต้องไป เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ทำได้เป็นมิตรแล้วก็ความรู้สึก เป็นเพื่อนอย่างโครงการที่เราเรียกกันว่าเพื่อนช่วยเพื่อนคือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อนลำบาก อาจจะทำมาหากินไม่ได้ตกงาน เราก็ ช่วย ให้ เขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ลำบาก มากเกินไปก็เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนที่เดือดร้อนเพราะเราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ เราก็ได้ความรู้สึกบางทีก็ ในความสิ่งที่ตอบแทนเนี่ยความรู้สึก ที่ดีเนี่ย มีคุณค่ามาก
จากนั้นเจ้ากรมการสัตว์ทหารบกน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปุ๋ยหมักจากมูลล่อซึ่งกองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกผลิตจากมูลล่อตามพระราชดำริที่ทรงมุ่งเน้นการประยุกต์ใช้วัตถุดิบที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วทอดพระเนตรการฝึกสุนัขทหารของศูนย์การสุนัขทหารและกองพันสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกแสดงถึงความแตกต่างของสุนัขแต่ละสายพันธุ์ที่นำมาใช้ทางการทหารประกอบด้วยพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดพันธุ์มาลินอยด์ที่เหมาะกับงานทางยุทธวิธีการรักษาความปลอดภัยและพันธุ์ลาบราดอร์ที่เหมาะกับการดมกลิ่นหาวัตถุต้องสงสัยซึ่งจะเริ่มฝึกสุนัขตั้งแต่อายุ 2-3 เดือนเริ่มมีระยะเวลาการฝึก 1 ปี 4 เดือนปัจจุบันมีสุนัขอยู่ในความดูแลประมาณ 400 ตัว
รวมทั้งสามารถ ต่อสู้ป้องกัน